สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามารีวิว Instagram I G ส่วนตัวของผมเองนะครับว่ามันมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ คลิปวิดีโอที่ผมได้มีการโพสต์ไว้ซึ่งเป็นคลิปเดียวกันกับใน YouTube นะครับ เป็นคลิปแบบเดียวกันเลย ตั้งแต่สมัยตอนที่ไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันที่ทำคลิปแนวแนวเนี้ยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแฟนคลับที่ผมชอบดูมากที่สุดนะครับ ใครที่ชอบดู สาม ช่องนี้ผมก็บอกผมมาด้วยนะครับทักเอ่อพิมพ์คอมเมนต์มาครับ โปรไฟล์ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับ เป็นโปรไฟล์ของท่านสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับ เป็นแฟนคลับนักการเมืองที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือ คุณวิโรจน์พี่วิโรจน์ดีกว่าผมใช้คำว่าพี่นะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่มีชื่อว่าเสือร้องไห้ เป็นช่องที่ผมชอบมากใน ในสามช่องที่ผมขึ้นไว้ในโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสตอรี่ที่ผมได้ลงไว้เป็นไฮไลท์นะครับ รับชมเลยครับ
คิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน
อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม ไม่มีใครจะอยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา
น้ำตาน้องอาบสองแก้ม สายลมแย้มพัดผ่านมา
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
โรงแรมนี้ใจใจก็ยังเธอ จะไม่ได้เจอไม่ได้เห็นเหมือนเป็นดวงหัวใจ
อะไรพอแล้ว
เมื่อไรจะมีใคร ใครสักคนที่เป็นของเรา เมื่อไรจะมีใคร
แต่เราไม่ลองทำและใครจะลองมาได้เออ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม นอนหลับได้ไหมนอนตัก
ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัด พาเธอมาให้เจอฉัน
กำลังกำลังของ
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา
ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง มอบร่างกายจิตใจเป็นประกัน ด้วยชีวันของฉันเพื่อเธอ
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
หากวันไหนที่เธอเหนื่อยล้า
โอ้ลมหนาวฉันรู้ว่าคงต้องมา ฉันจะรักเธอ ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายไม่ต้องกลัวเธอ ออกเดินทางไปบน
สังคม ใครมีคนรักจริงก็อวยพรจงให้สมใจ แต่ถ้าใครมีรักลวง อย่าตรง
เท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
จงโปรดเลี้ยวมอง
อยากสวยอยากใสอยากเด่นแต่ดันเรียนไม่เก่งก็ขอให้ยกมือขึ้น
ไรให้จะล้อไปไหนและไม่มีไรให้เกาะ ให้ความหมายกับฉันเลย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเราจะมีนาย
กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม
และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่าง
ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
แค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้น
บ้านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันความห่วงใยนั้นเท่าไรรู้ไหม
ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำเรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย
เฮ้ยใครบอกว่าเธอเป็นผู้ชาย ชายเธอมากมอบ
อ้าวชอบเธอมากมาย
ไม่รู้จะบอกยังไงก็ฉันหน้าเหมือนควาย
ควายจะรักไปจนติด
คิดจะรักไปจนตาย
เธอจ๋าเธอระวังจะเจอมด
มดคืออาณาคึง
มันคืออนาคต
อยากให้เธอนั้น
เรียกว่าผัว ไม่รู้จะบอกยังไง
นอกจากบ้านฮักตั๋ว
อยากจะด่าเธอ
ด่าเธอว่าอีเหี้ยอ๋อเหี้ยธนาหน่วง
อ๋อของเธอนะเนี่ย
มา มา เรามีอะไรให้ดู
เห็นไหม
ไอ้คำว่า I miss you กลัวมากมายที่ต้องเล่นมุกหยอด ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากให้เธอกอด
ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ